หลังจากการจัดกิจกรรมรถแข่งในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา หลังจากนั้น 1 วัน โตโยต้ามาเลเซีย ก็ได้เปิดตัวและเริ่มจำหน่าย Vios รุ่นพิเศษ GR Sport หรือ GR-S เพื่อให้กลุ่มลูกค้าที่สนใจรถสไตล์สปอร์ตได้เข้าถึงผลงานของ Gazoo Racing สำนักแต่งรถชื่อดังของ Toyota แม้ว่าจะไม่ใช่รุ่นสมรรถนะสูงเต็มตัว ตามที่มีจำหน่ายในรุ่น GR Yaris ก็ตาม โดย Vios GR Sport รุ่นนี้ใช้พื้นฐานของ Vios รุ่นปรับโฉมใหม่ปี 2021 โดยเป็นงานประกอบที่ทำขึ้นในประเทศมาเลเซีย ซึ่งไม่มีการเปิดเผยว่าจะมีการทำตลาดในประเทศเพื่อนบ้านอาเซียนอื่นๆ หรือไม่ ความพิเศษของ Vios รุ่นนี้ก็คืออย่างที่เกริ่นไปแล้วว่าเป็นงานประกอบในประเทศมาเลเซีย ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการแข่งขัน Vios Challenge และติดโลโก้ GR ซึ่งไม่เพียงแต่มีการปรับแต่งรูปโฉมให้ดูสปอร์ตเท่านั้น แต่ยังมีการนำเอาเกียร์ CVT 10 สปีดมาใช้กับซีดานขนาดเล็กรุ่นนี้ด้วย ด้วยการตั้งโปรแกรมให้เกียร์อัตโนมัตินี้ มีอัตราทดเสมือนเกียร์ 10 สปีดในโหมด manual คือมี 3 สปีดที่มากกว่ารถยนต์ทั่วไป โดยสามารถเปลี่ยนเกียร์ผ่าน Paddle Shifter ซึ่งการตั้งโปรแกรมให้เป็นเกียร์แบบ 10 สปีดเสมือนนี้ ช่วยให้เครื่องยนต์ NR Dual VVTi ความจุ 1.5 ลิตร 107 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 140 นิวตันเมตร มีการตอบสนองที่ดีในรอบที่สูงขึ้น Toyota Vios GR Sport ยังมาพร้อมกับช่วงล่างที่ได้รับการปรับแต่งใหม่ เพื่อการควบคุมการขับขี่ที่ดีขึ้น เพิ่มความมั่นใจเมื่อขับขี่ที่ระดับความเร็วสูง แต่ยังให้ความสบายในการโดยสาร ล้อลอยเป็นแบบก้านถี่สีดำขนาด 17 นิ้ว หุ้มด้วยยางขนาด 205/45 ถือว่าเป็นขนาดใหญ่ที่สุดสำหรับ Vios ที่ผลิตมาจากโรงงาน การแต่งโฉมจะมีส่วนคล้ายกับรุ่น GR Yaris ด้วยกระจังหน้าที่ใช้ตะแกรงดักลมแบบรังผึ้งแทนแบบเดิมที่เป็นซี่แนวนอน กันชนหลังมาพร้อม diffuser สปอยเลอร์หลังสีดำ สเกิร์ตข้างที่มีโลโก้คำว่า 10 Speed ขนาดเล็ก ครอบกระจกมองข้างและมือจับประตูสีดำ โดยมีโลโก้คำว่า GR Sport ติดมาให้ด้วยที่ฝากระโปรงท้าย ภายในห้องโดยสารมีการใช้เบาะนั่งสไตล์สปอร์ตหุ้มหนัง ตกแต่งด้วยหนังกลับ เดินด้ายสีแดง มาพร้อมโลโก้คำว่า GR บนพนักพิงศีรษะ พวงมาลัยและหัวเกียร์หุ้มหนัง การใช้โลโก้ GR ยังมีในส่วนของปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์และพรมรองพื้น มาตรวัดเป็นแบบออปติทรอนสีแดง มาพร้อมเข็มวัดสีแดง ซึ่งในรุ่นอื่นๆ จะเป็นสีฟ้าขาว จอแสดงผลการขับขี่มีขนาด 4.2 นิ้ว ที่มีแอนิเมชันเป็นโลโก้คำว่า GR เช่นกัน ส่วนที่เหลือจะเหมือนกับที่มีในรุ่น 1.5G Toyota Vios GR Sport มีเลือก 2 สี ได้แก่ สีขาวมุก Platinum White Pearl และสีแดง Red Mica Metallic ในราคา 97,500 ริงกิตมาเลเซีย หรือราว 720,000 บาท พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ